แบบนี้เป็นครั้งที่81ตรงกับวันที่29มกราคม2 5ง9รเ้าข้าพเจ้านายช,ชายวัช์ชัยประสานขอเปล่งวาจาสัตยาพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระพรมติอเทละเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทรงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจมบระดานให้จิตของ บสวดชุมนุมเทวดาสมรตาจักวาเรสุอัคราขจันตุเทวดาสัตธมังมุนิราชสุนันตุสักขโมขถังสักเฮกามจรุเปหิริสีคารัตเตจันตลิเหวิมาเนทิเประเทจักามีตโรวนาคาหะเนเขหาวัตุมิเขตเตภูมาจายันตุเทวชลธันลวิสเมยะกัคทัปนาคาติสันตาสติเกยังมุนีวราวะจันนังสัทโวเมสุนันตุธรรมโสนากาโลอิยมัตตาธรรมโสนากาโลอิยมัตตาธรรมโสนากาโลอิยมัตตานบสวดนอมกาสิทธิการานโมตัสสะภควาโตอาหะโตสมมาสมมตสสะนโมตัสสสะภควโโตตอรห สัมุทธะสารนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสะรบทสวดสัจการิยคถานะทิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสานังอัญญธรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัโจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวนมหาการุณิโกนาโถติอาธิคาคาถามหาการุณิโกนาโถขัตถายาสพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒนนามเอามาหุ่นตูสภปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒนนามเอาหุ่นตูสภปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒนนามเอาหุ่นตูสภปัตถวา โอสดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสเกศวิหารติกาเป็นละวัตุสมิงมหล่าเนมาตาภิกขุสังเขนัสสติงปัจมัตเหหิภิกขุสติเสเพเหวะอราหเติทัสหิจโลกตาทุหิตเอวตาเยปุยนัสสันิปติตาอุนติ พระควรตังทัศนายอภิกขุสังคัญจะอัตขโคจตุนังสุทธาวาสกายการนังเทวนังเอตธาโหกศัยยังขปะขวาสเคสุวิหารติกาเปรลวทูสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนัสติงประจมาติอีภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยหุยนาสนิปติตาโหติพระควรตังทัศนายอภิกขุสังคัญจะยานุนับมายมปียานุปะขวาเตนุปัสสังกมียามาอุปัสสังกมิตวาพระควาโตสันติเจบัตสันติเกปาเจกคาถาภัสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยทาปินามะพระราภูริโสสัพพั ชิตังวะภาษาภาษาระยะภาษาลิตังวะภาษาสมิทยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภโกโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาปภควันตังอภิวเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะโคโตสันเกอิมังคตังอภัสสิมหาต่อมาโยปวันาสมิเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังตมะสมยังทักิตาเยวะอะปร拉หิตาสังคติอัตโคอะปร拉เทวตาปะโคโตสันเกอิมังคตังอภัสสิตตาติกิโกสมมาทังสุติตังอัตโนอุชุกกรมะังสุ สารถีวัตเนตานิกายเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโคอัปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคตังอปัสสิเจวะคีลักเจตวาปารีคังอินทคีและโอหะจมะเมชาเดจารันติสุทาวิมลาจักุมตาสุทันตาสุสุนักติอัตโคอัปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคตังอปัสสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมโนสังเทหังเทวคายังปาริปุเรสันติติ อตโคภควาภิกขะอมันเตสศเยปุเยนะภิกเวทัสสูโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงเสออติธรรมทานังอรหันโตสมาสัมุทธาเตสัมปีปขวันตานังเอตตาปรมวามิเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสอธาปิไมหังเอตรายี เยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกรณ์ตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาพิมายหังเอตาระอิอจิกิสัมมิปิกเวเทวะกายนังนามานิกิตาเยสัมมิปิกเวเทวะกายนังนามานิเทศุสัมมิปิกเวเทวะกายนังนามานิตังสุนทะสาทุกังมณะศิการุถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตปิกูปขวัตโตปจัตสุสมปขวะเอตตาโอจัต สิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมาตหสิตายสิตาเคริภารังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลินาโลมังสาวิสัมพโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนนมนาวิลาพิญโยปัญจสัจยทวเวเนกปิลวัทเวตตะโตอมัตยิสตาสาวเกสสะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจัตตาบามกรุงสุตวะพุทธศาสสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทสานังอเปเกสตมะทักพงศาสังอัตสัตติงสตังเอกิสัสนังอมนุสานามัตทสุงอเปเกนธรรมทักขิทิสสาสะภาปุตตาอหุตัน はい。Yeah. ข่าวิคตวานจักุมาตโตอมตยิสตาสาวเกสสนระเตเทวกายะปินตาเตวิชานาทัิโกยหังกตยสมิคีรหิอนุปปัสสัตตสหสาวยขาภุมากปิลวัตวะอิติมันโตชุติมันโตวานันโตยสินมัมนาปิกมุปิกุณังสมิติงวนังชาสหัสสามวัตายขานันตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยะสัจิโนมันมนาปิกมุงปิกุณังสมิติงวนังอิเจเตสฬสส สายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอันโตยัสสิโนมวธรมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติงวณังเวสามิทาปัญจสตายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอันโตยัสสิโนมวธรมนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติงวณังกุมพิโรราชเกให้โกเวปุลสานิเวสนาพิโยนังสตัสหัสังยักขานังปยิโรปัสติกุมพิโรราชเกให้โกโสมปะคาสมิติงวณังปุริมันจติสังราชตัตตะโทปัสสติกันทะปานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสพุทธปิตัสภาโวินทนามามาภะ mupi ko nang submitting ko nang ทักกินันจัตทิสังราชาวิดวนหตตประสาสถิติคุมาทานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปูตาปิตัสสะภาหัวอินธนามามาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินมวัฒมนาอภิกรรมภิกุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสถิตินาคานงอธิปติมหาราชายสัสสิโสปูตาปิตัสสะภาหัวอินธนามามาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินมวัฒมนาอภิกรรมภิกุนังสมิติงวานังอุตรันจัตทิสังราชาคุเวโรตประสาายสสสิโสปตปยคาวอินามธ พลาเอติมันโตชิติมันโตวันน้ำมันโตยัศสิโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวะนังปุริมาทิสังทตารโททัคยเนนะวิรุณโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารูเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาอันทัธลมนาอทังสุวะเนกาภิลาวัฒเวเตสังมายวิโนทัสาอคูวัจณิกัสถามายากุเตนทุเวเตนทุพิภูจวิภูโตสหัสันทโนกราเมเศโทจะกยินุมันโตนิมันโตจะปานาโทอุปมัญโยตะเทวสุโตจะมัตลิจิตตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจสิโคเจวติมพารุสริยวัชสาอิเตจันเยจราชโนคันตภาสหราชกพีมทมนาอภิกโมปิกุนังสมิติงวนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสลาสหัตจักกะคัมภลัสตระอาคูปายคาสหยาติพียมุนาทตัลธาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภะสเมติงวนังเยนาคราเชสาสหรันติธิพาธิชาปะกีวิสุตจักุเวหายัสเตวนามัชาปตาเจตตาสุปนาอิติเตสานามังอวยันตานาคราชนามาสิสุปนาโตเขมมะมาสิปุถโธสันหะฮิวะเจหิอวัยยันต มักทางสุบททางชิตาวชิระหัตเธนะสมุททางอสุราสิตาหัตตโรวัสวเสตริติมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานเวคสภาษาปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหัสตัญจะบผลิปุตานาสเพเวโรจนามคาสนหิตวผลิงเสนาระหุพระธรปัมุงสมยุทธานิพันธะเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจเทวะปัทวีตเตโชวายตตะทัคภูวรุณาวรุณาเทวาโสมโอจยัสสาสหเมตตากรุณาคายิกาอาคุเทวายัสสิโนทัสเสตทะตากายาสเพนันนตวันโนอิติมันโตชิติมันโต นอนันตยสัสสินโอมธทตมนาภิกขมุปิกุนางสมิติงวนังเป็นทุจเจตเทวาสหารีจะอสมาจะตุเยวามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักเตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักเตานักตานิปุรักเกตาวะคูมัทาวาลาหกกา วสุนังวสโวเศธโธสกุปะคภูริททะโธทัสเตเตสทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมนธรรมนาอภิกรมุภิกุนังสมิติงวณังอัถาคุสหภูเทวชะละมคิสีขาเรวะอาริจกาจะโรธาจุมาปุพานิพัสสิโนวรุณาสหธรรมจะอตุตาจะอเนชกาสุระยะรุจิดาอะหัอะหัวสวะเนสิโนทัสเตเตสทากทัสตากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมนธรรมนาอภิกรมุภิกุนังสมิติงวณังธรมนามหาสมนามนุส มนุสสุตมคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนุปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสุสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสินุทัสเตทะทากายาสเพนานตตอบันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสติโนมทัมนาปิกรมปิกุนังสมิติงวนาสุการุณหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหอุทโอทาตะไคาหะปโมขาอาคูเทวาวิจขนาสธามัตตาหาลัทชามิจสัตมิสกาจยาสสิโน ท่านยงังอาคาปชุโนยทิสาอภิวัสติทัสเติทัทากายาสเพนันัตโตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสินโนมรธรรมนาอภิกรรมภิกุนางสมิติงุนาเคมิตาตุสิตายมากะทักขาใจยะสเสนุสาวพิทกาลามาเสราโจตินามาจะอาสวะนิมานารติโนอาคูอัตาคุปะนิมิตาทัสเติทัทากายาสเพนันัตโตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสินโนมรธรรมนาอภิกรรมภิกุนางสมิติงุนา สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานะตะวัน,นิโนนามันวะเย,ยนะอคันอยู่อคันชงยันเยจันเยส,สัทิฐาสหาหะปวุฒะชาติมักคีังโอคาตินามะนาสวงตะเคโมขตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัโตจตุจปุตตาอิติาานนมโาโตศาสันนังโุมารโอติโสจตโสภะคัสสมิติงวะนังสาสภะมาโลกานังหม่าพาม่าพิติทติอุปปัโปนโชุติมันโตพิสมากายโยยัสัจสิโสทัศิธา,าอิสระอาคูปเทกาวาสวัตินโนเตสันจามาชาัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพ พิกันเตสินเทเทเวสพมะเคมาราเสนาอภิกามิปันสาคันธะสมมันทียังเอทะคณาตปันธะราเคนะปันธมัทโวสมันตาปริวาเรถามาหูมุจิธัโกจินังอิติตถามหาเสซโนขณะเสนังอเปสยิป,ปันินาตละมหาหจัสรงังคตาวานะเพระวงังยะถาปวุสโคมโคธนะยนโตสพิจุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโตอาัยยังวเสตันจัสรพังอภิญญายะวะคิตาวานาจขุมาตโตอมัตยิสตถาสวเกสสเนรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโว เตจัตตาปมกรุงสุตตะวะพุทธศาสสสสนังวิตระเคหิปมะปกามงเนสังลมมัมปิอิชยุงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายัสติโนพนตันติสหพูเตหิสวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณนนโมเมพุทธเตชะสาระตาะนตะยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิทธทระเทวานาระยะประเมสุสุราสิทธิพมาจะอินทาจจจ,จตุโลคคัมภีรักกาสมุตามตาภูตุงคังคาจะสัพมชาชัยยประสิทธิพระวันตุเตชัยชัยย,ย,ยตระนิตรณีอุทธิอุทธินทีนทีชัยยชัยยคคนละตนนั้นนิสัยนิไราสายเส,ยสนเมรุราชพนราชีชัยยชัยคัมภีรสงพีนาเคทนาคีปิสัจพุตการีชัยยชัยยตนิมิตารโรเคชัยยชัยสิงคีสุานาบุ ชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยธรรมปาทินาคภูลคันถกชยชยคชคนนตุรองสุการผู้ชงศรีหพยาคติปาชยชยวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุนสุตินารดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยตรณีตาเลสทธาสุชยชยชยาตรณีสันตินสทธาชยชยมังกราราชยาาวะเคชยชยวรุณยเคชยชยราคะเสสุรพุทธเตชา ชยชยพระเมธคณาชยชยราชาธิราชศาสชยชยชยพัฒวิงสพังชยชยอรหันตปาเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโควิรุปโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจกูเวโรวรุโนปิจักขิวโยจัปชุนหกคุมารตัทธารัตโกอัฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสาะทะโยอิสิโนสวกาสปาชยราโมพวันตุเตชยธโมจสังโคจทัทสปาโลจชย์กังเอเตนะชยเตชยชยโสติปวันตุเตเอเตนพุ เทเะนะโอทุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสจริมาโตอายมาราสจัปปปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปมติตาชยตาธาพระมขนะมเหสีโนชโยปิพุทธสัสจริมาโตอายมาราสจัปปปิมาโตปราชโย อุคสยามโพธิม <t une> <an> ันเตปโมทิตาชยตาธาอินทคณาเมหสินโอชโยปิพุทธสัสเดริมัโตอายามารัสัจปะเปมัโตปราชโยอุคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาธาเทวคณาเมหสินโอชโยปิพุทธสัสเดริมัโตอายามารัสัจปาปิมัโตปราชโยอุคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปปนาคณาเมหสินโอชโยปิพุทธสัสเดริมัโตอายามารัสัจปะเปมัโตปราชโยอุคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาหนาคคณาเมหสิโน सयोपी फुत सासी मत तो अमरा सपी पाराश्योगी मंत्रोटी तय तथा सप महे सिंटोपोधीयामोस โมเลสักายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโคหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสิไสปตวีปกะเรอภิเศเกสัพพุทธานังอคัปโตปมทศิสุนักตังสุมังคะลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตสจตุติทังปมจาริสุปทักินากายะขมังวจากมังปทักินังปทักินังมโนกมังปนิหิเตปทักินาปทักินานิกาตวะและละพันตเตปทักินาเออาทะละท้าสุขิตาวิรุณหพุทธศาสนาโรคาสุขิตาโหทะโหทะสหสเปหิยติปิสุนันโตโพโตเยเตวะ ini ya di kata di kayu kasat tahu untuk suket tahu untuk sahabat harakan tu sahabat nang rakan tu jenah sasa nang ya kaji petana tesang sah pepur untuk menurut kayu tak kali pos untuk buat sang wasawa arah kara rohaju petawa tesang ni warin tu jasa petas kaya sukang kita sukang arah untuk yatara hang บทสดธรรมะนิยามสุดตังเอวอมเมสุตังเอกังสมัยยังพรกวาสวัสดิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิการสะอารเมตตะโคพรกวะปิคุอามันเตสีปิขโวติปัตันเตติเตปิคูพระกวะโตปจัสรสุงพระกวะเอตทะทวจะอุปทาวาวภิกขเวตถาคตานาอนุปทฏฐาวตถาคตานางทิตาวาสาธาตุตมันทิตาธรรมะนิยมัตตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะติกติเทเสติปัญญาเปติปตาปติ วิวร ati วิภัชติอุตานิกรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุตมทิตาตาธรรมนิยมตาสเพสังขาราทุคาติตังตถาคโตเปีสัมพุชติปิสมณติปิสัมพุทิตวปิสมณตวะจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวร ati วิภัชติอุตานิกรติสเพสังขาราทุคาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุตมทิตาตาธรรมนิยมตาสเพธรรมะอนัตติตังตถาคโตอภิิสสัมปุชตเมติปุี่ พิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรติสเพธรรมะอนาตติธรรมาวจักะกวะตตะมนาเตปิคุภควะโตภาสิตะภินานทุนติ บทสวดพระ e. เทกรัตตคาถาอติตังนันวาคเมยันปติกังเทอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะท่าที่ทมไปหีนาตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะยังนันจะโยธรรมังตัฏตถาวิปัสสติอสังให้รังอสังกุปังตังวิทามนุปัตวเยพผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนขควณพ่อควรอาการเช่นนั้นไวอ วันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะอีโนสังคารันเตนมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตาตังเวพตเทกัตโตติสันโตอจิกเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเลียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียยไม่เกลียดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เม้นผูเป็นแม้อยู่เพียงแม้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวขาปเจเวขณะสเพสสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุกวังชีวิตตันชีวิตตตเเเปป็็นนนนองงงงงมมมมม่่ยยยยยัััืทุวววาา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 รระแคสภณจพึ ปริโยสารนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังไคโยอาจเยรัง,ร,งร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปรสศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทบัตตวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงรารังอิวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตาหาประโยชน์มิหน้าอน,นิจจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นนนแล้วววมมมมีคาเส่อไปปธรรรดุัิ ติกรณ์เกิดที่แล้วย่อมดับไปเตสังคูปสมโสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพศสตามรติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสูตจมริษเรที่ตายแล้วกำลังจะตายตาเตวะห่างมริษะมิเราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอธาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทส่วนเมตายังเกญจียังเกนจีกุศลังกำมังัพ กัมมังสัพเพหิพัตเตหิกตังพลญังโนอนโมทันตุสุนันทมพลโตเยเทวะสัมิงธาเนียธิกตาธิกายุคาสัตตาหนตุสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสัพเพียติกาสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสเปียอิติกาสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสัพเพปิสาสเพยยคาสเพเยปิตาสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสัพเพอาจาริยุปชัยยะสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสัพเพนักตาสุขิตาหนตุตุคาปมุจตุสัพเพเทวะสุขิตาหตตตตตุุุุุทาปมมมสสสัััพพเิินนงโว บทสวดบูชาหลวงพุทธวนาโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานาโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานาโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวเสนนิทุเปคาเรปพิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมทานในนภวันตุปุชิตาสดทิกรนเตทวิหารมันทะเลเทราจามัชานวากาจปิโกสารามิกาธนรปติอุปสักขามาเจเทสานิขมาเจอิสรสัมปานนภุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจันทะสัมพวะสังเสทตาตาอาโวปะอะทะโวปะปติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจเตสะเพปิทุกสะการนุสังขยังธาจุจิรังสตันธรรมโธธรรมทาราเจปภะละสังโฆโหตุสมะควะหัตยาจายาหิตายิจจา น้ำเฮระขตุสัทธมุตสเพปิธรรมจาริโนพุทธิสปปุเนยมธรรมเมอริยปเวทิเตปสันน่ะหุตุสพเพปิปนิโนพุทธะสาสะเนสัมมาธารามปเวชนโตคาเลเทวปวสตุพุทธิภาวายาสตานังสมิทังเนตกเมธนิมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขติปุตตะกลงเอวังธรรมเมยราชาโนประรักรขตุสัพทา เทวตาอุยชนกขถาทุกขปตาจันนิทุกขพยาปตาจันนิพยาสกปตาจันนิสกภหนตุสภพปิปันิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภะตังปุญญสัพพตังตัพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทิยาธาตังทถานตุสัทธายาีราคันตุสพะทาภวนาภิรตาหนตุขชนตุเทวตาาตาสุมคคนขถาหนตุสพังสุมาคารังนคันตุสภะเทวตาสภะพุตานุภาเวนะโสติหหนตุนิรันตารังหนตุสพังสุมาคารังนคันตุสภะ เทวตาสัพพัสสังฆานุภาเวนัสติหอนตัวนี้รันตรง สัพเพพุทธภรลปัตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเตหะนะระคังปัฏฐามิสัพปโสสัพเพพุทธภรลปัตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเหนะระคังปัามีสัพโสสัพเพพุทธภลปัตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเหะนะระคังปัามีสัพโสสัพเพพุทธภรลปัตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเหนะระคังปัามีสัพโสสัพเพพุทธภรลปัตาปเจกนันจะยังพลังอรันตันจเตหะนะระคังปัามีสัพปโส สัพเพพุทธภลปตาปเจกนันจะยังพลังอารันตานันจเตหนาระคัมปัทธามิส Search, ัพโสสัพเพพุทธภลปตาปเจกนันจะยังพลังอารันตานันจเตหนาระคัมปัทธามิสัพโสสัพเพพุทธภลปตาปเจกนันจะยังพลังอารันตานันจเตหนาระคัมปัทธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเดชสุสวรรคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาพะสิริมงคนแก่ข้าพเจ้าให้คละคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อสุจริตมั่นคงไปสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมมาทิฏฐิตั้งมั่นนนนใใพพรรระมมมมมมมคคาาาาสสสสอออองงเเดดดด็จจุท้ยูวีตล ตลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผูดด้วยอนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้พระบรมปรส菩าพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดศรษฐิทัิางฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชากปรุปการเทิน